นี่ครับผมโดนอยู่นี่ หนูน้อยหนึ่งแต้ม เห็นบ่ สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันอีกแล้วครับผมคลิปดักหนู วันนี้เราจะมา ล้างแค้นหมายนี้ครับ เขาเพิ่งได้ไปตัวเดียวอยู่หมายนั้น อยู่พุ่มนั่นแหละ หนูขาต่ำ แถวนี้ว่าท่านไฟพี่น้อง ห้อยหนูเรียนเต็มอยู่เลย ห้องหนูเรียน เป็นหนูขาต่ำเหรอครับผม เดี๋ยวนี้ไปใส่ซ้ำหมองตอน้ำ หมองตอเขาพลาด เขาจะเอาเหยื่อเข่าไปใส่ปูหรอมันบ่เข่าครับ เดี๋ยวขอใส่ปูแถวนี้กัน ชิปปูเผา ทั้งปูเก่าทั้งปูใหม่ ใส่ย่างประหยัดครับเหยื่อปูนี่ เผาไฟนิดหน่อย ชึบ เรียนมาจากไหนก็เห็น แต่เรียนมาเสร็จนี่ บ่เห็ดมินคักดอกเดี๋ยวเหยียบ ถือมือเจ้าของ พี่ขวยมันพี่น้อง ขวยใหม่ๆเลยครับ บ่ครับขวดมือดันมาประทัดขวด เพียขวดเพิ่มอีก ขวดไม่อีก ขวดไม่ หนูขาตั้มครับผมขวยหนูขาตั้ม ใส่บ่วงมันพานอยู่ไหม เนี่ยใส่บ่วงเนี่ยมันพานนะ ไม่สิใส่หม่องใด ก็สิมีหม่องว่างกลับ อยากใส่ทั้งเทิงหมดหรอ โอ้คือหกแต่พี่น้อง เปิดปองใส่ เปิดปองใส่เลย ต้องย่าน ปูเผา ทีเด็ดเราปีนี้ สุปีแล้ววะ ปูเผาก็ได้การอยู่ ฉีดด้วยดาวนี่ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม วันนี้ก็หลงบัดนี่ลืมบัดนี่ <laughs> ไปครับพี่น้อง ไปใส่มุมนั่น แล้วก็ไปใส่ใต้ตัวละ เดี๋ยวไว้ไหมครับพี่น้อง ควัดใหม่ๆเลย ใส่หนีก็น่าจากหลัง ไป ขอใส่ก่อน ตอนนี้ก็ใส่บ่ทันได้อยู่พี่น้อง หนูใหญ่ เดี๋ยวจะไปใส่บ่วงมาหันอีก หลังหนึ่งอยู่นั่น ไป ไม้นี่เขาได้ไปตัวเดียวเนี่ยพี่น้องหนูขาต่ำบ่ บ่วงมาใส่รัด บ่วง ใส่บ่วงเก้ามั้งนะ แล้วก็พุ่นอีกทั้งเทิงพุ่น ทั้งเทิงพุ่น หลายหลังอยู่พี่น้อง กลับอยู่นั่น หนึ่งสองสามสี่ อยู่นี่อีก เดี๋ยวมัน อยู่นี่อีก3 เป็น 7หลังครับ ใส่ทีละซ้อมนี่ละ ทีละนิดทีละน้อยเฮ้หมองนี่เป็นตามีบ่พี่น้องว่าท่านอีกอย่างมึง ลุยน้ำ โอ้บ่มีดอก มีหนูดอกนี่ ไปเจอกันมื้อเช้าพุ่นละ พอจะเปิดผ้าม่านกัง แจ้งสว่างพ่อภูมิภู ได้เวลามายามหนูอีกแล้วเด้อพี่น้อง อีกแล้วเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ สวีดัสสวัสดีครับผม คือสื่อๆอยู่ <laughs> กับดักเขา โอ้ ใส่แซ่ไว้เบิ่งนะ บัวเข่าครับผมหมายนี่ไหมใต้ต่อไหม สามหลัง ฮะหนูคือบ่มี บัวเข่าครับ ใส่แซ่ไว้ทิมไว้มั้งนะ สามหลัง มาเมืองบวงเขา โอ้บวงซื่อๆอยู่พี่น้อง ว่าเตียง ไม่ไปตัวเดียวลงได้อยู่นี่ไหม มั่วเลียน มันไม่หนูตัวเดียวติ มั่วแลนครับผมหนูมั่วแลน ไม่เป็นไร เรามีอีก ห้าหลัง อยู่ตรงนี้ เหยื่อกับปูเฮาดิ ของแท้ หนูหน่อย ใส่บ่หลายหรอกช่วงนี้พี่น้อง มือละไม้ ก็ได้ดักโดน ไปทีละน้อย ซื่อๆอยู่ โอ้ กับปูย่างดีไหม อึ๊บ ทิมไป กับปู เนี่ยมาใส่บ่วงมันพานบ่วงอยู่นี่ล่ะ แล้วกลับมาใส่ เสียงยังเรียน ยังป่าดิ โอ้ยกลับไปว่าของกันนี่อีกละ ดีด เอาดีดแต่บ่ถือครับผม หมายความว่าไงนี่ ดีดบ่ถือ พี่น้อง เป็นสิครับ ดีดบ่ถือ หลังหนึ่ง เออ หนูไปใส่ หนูไปไหน นี่ครับผมโดนอยู่นี่ หนูน้อยหนึ่งแต้ม เห็นบ่ ขาต่ำไม่เหลือ ค่อยๆ <laughs> บ่รอด นี่ครับผม นี่อีกบ่ กลับเขาใส่ทำนี่สิฮึ สี่หลัง 5 6 7หลัง นี่พี่น้องหนูขาต่ำ เอ ใส่แค่นี้วะฮึ <coughs> นั่นหลังนี่บ่ถือ เดี๋ยวไปยามบ่วงอีกหมองนึงครับพี่น้องใส่แซ่ไว้อยู่ โอ้ปลาไปเลยปลา นี่มาหลังนี่แปลกแท้ ดีดบ่ได้ตัว แต่แต้มหนึ่งครับผมเดี๋ยวไปยามหมายหนึ่ง ไกลเติบ ใส่บ่วงแซ่ไว้สลายมือแล้วล่ะ เดี๋ยวรุ่นอีกอยู่บ่วง10ก็หลังอยู่ หนึ่งแต้มจ้าสวยๆ มาลุ้นกันต่อครับผม กับไม้ บ่วง เดี๋ยวมาเมืองมันกินเข่าเฮาบ่เฮาใส่เข่าไว้มือนะ โอ้ยมันกินตัวนี้ มันกินเข่าเฮาตัวนี้พี่น้องไม้นี่ เดี๋ยวมาแซ่ไว้อยู่ ใส่แซ่ไว้ ยังไงบ้าง บ่วงหมาน ซื่อๆอยู่ โอ้ยมันพานพี่น้อง บ่ถือครับ ฝากไว้ไหม น้องมันนี่เปิดบ่พาน มันเปลี่ยนหม่องแลนใหม่ด้วยนี่ ไปปองใหม่ด้วยนี่ ไปอยู่หันหลายหลังอยู่ เหี้ยห้อยตีนมีแต่ใหญ่ๆครับ หนูใหญ่ ได้แต้มเดียวนี่บ่ แต้มเดียวได้น้อยคอรอนี่บ่ บ่มีบักใหญ่เลยบ่ โอ้เละ เละตุ้มเป๊ะ ลาลาเละตุ้มเป๊ะ น้ำแห้งนี่หนูค่อยสิมาครับแถวนี้ ห้อยตีนมันห้อยตีนหนูตัวนี้ มาหากินอยู่ มันแล่นปองไหน ว่าถือบ่วงเฮา นั่นบ่วงกันซื่อๆอยู่ บ่ตีงบ่หยังเลยพี่น้อง เอีย โอ้ บ่มีห้อยแลน บ่คือหรอครับ ตัวเดียวเหรอพี่น้อง หลังหนึ่ง บ่แลน มาตรฐานครับผม แต้มเดียว บ่เอาหลาย แถวนี้เป็นตะมีอยู่เลยพี่น้อง น้ำทงแถวนี้ เป็นตะมุมีหนูอยู่ เดี๋ยวสิมาเมืองอยู่มือแรง ใส่ไม้ขอนไม้ได้ตัวเดียวทุกเที่ยเลย จักเป็นอย่าง หนูหน่อยพร้อม แต่ก็มีแต้มอยู่เห็นว่าก็ได้ แต้มเดียวก่อนรอครับพี่น้องไปนี่ โอ้โห เกือบเป็นบอลอด ใส่ไม้นั่นย่ำเลยประจำเลย หนูบ่หลาย เขาใส่แซ่ไว้อยู่ในต่ออยู่พี่น้อง นี่ละผลงานเขา สวยเลยเด้นี่6 โมงกว่าเหรอ บ่วงกับพานตะอยู่นี่มาแรงอาจสิมาใส่หนีได้พี่น้อง มองที่เขาใส่เงี้ยเขาไว้จะโดนแล้วล่ะ ผมสิลงไปเมืองทั้งผุนน้ำ หาหมองใส่หาเปิดไม้ไหม หาไม้ไม่ไหมแต่ก็หายากอยู่ดอกช่วงนี้ ผู้ใดก็หาหนูครับผม หนูมันมันเนาะช่วงนี้ ผมนุ่มสวยสวยเก๋ดอกหนูขาตั้มเลยพี่น้องนี่ ขาน้อยๆตีนน้อยๆนี่ หนูนี่ละแซ่บบอกเลยขัวก็แซ่บ กระดูกก็กินได้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆครับผม ลาไปครับหนูขาต่ำใส่ใหญ่ได้ครับดิถือว่าใส่ใหญ่ของมันละล่ะ หนูอันนี้มันโตใหญ่แค่นี้ล่ะ <laughs> หลังหนึ่งดีดมาเถือก ขอบคุณหลายๆครับผม